หวัดดีพี่น้อง เอา โอ้ น่าสลดใจพี่น้องนะ เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวแล้วก็ได้นะ น่าสลดใจพี่น้อง หลังจากเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างไทยกับเขมรมันสงบลงพี่น้องนะ สิ่งที่มันน่าสลดใจก็คือ ทหารทางฝ่ายเขมรนะพี่น้องเนาะ ตุยไปหลายพันนายเลยพี่น้องนะ ตามหน้าแนวพี่น้องนะ บ่ต่ำกว่าหกเจ็ดพันพี่น้อง ถ้ารวมแล้วนะ เออ แล้วที่มันน่าสลดหดหู่บัดนี้มันคือมันบ่มีการมาเก็บมาเก็บมากู้เอาซากเอาศพนะพี่น้อง กลับไปบำเพ็ญกุศลหรือว่าเอาไปประกอบพิธีตามทางศาสนากลับไปให้ส่งให้ญาติพี่น้องเขาเจ้าที่อยู่แนวหลังนะ เออ นี่แหละสิ่งที่มันน่าสลดหดหู่พี่น้องนะ แล้วก็มันอันนี้อันนี้จักสิเป็นเท็จหรือสิเป็นจริงพี่น้องนะ ผู้ใดออกมาประกาศตามเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กหาญาติพี่น้องเจ้าของน่ะ ฮุนเซนแจ้งจับเลยเขาบอกนะ มาปั่นป่วนมันบอกมึงดู โอ้พี่น้องนะ น่าสลดหดหู่พี่น้องนะน่าที่เก็บกลับไปบ้านไปบำเพ็ญกุศลไปอิหยังกับแม่นบ่ล่ะเออนี่มาปล่อยให้ให้เป็นเศษอาหารเป็นเหี้ยอีแหลงอีกาตามป่าตามเขาพี่น้องเน่าเหม็นอูดเอ้าอยู่แล้วเนี่ยนะเอ้ยนะแล้วสิ่งที่ติดตามมาได้อพี่น้องบัดนี้นะประมาณสามหรือสี่เดือนบ่เกินนั้นพี่น้องอีนี่บอกไว้เลยโรคระบาดใหญ่ที่ตามมาเลยล่ะเขมรนะอีนี่อืมเพราะว่าคนที่มาเสียชีวิตและซากศพพวกนี้มันอยู่ทั้งมันบ่ได้รับมันบ่ได้เจ็บพี่น้องมันบ่ได้เจ็บบ่ได้หยังน่ะเออมันเป็นบ่แหล่งเพาะเชื้อโรคชั้นดีเลยอืมแล้วมันอยู่สูงอยู่ภูเขา มันอยู่ต้นน้ำนะที่มันสำคัญนะ <laughs> เออที่มันสำคัญคือมันอยู่ต้นน้ำน้ำจากแหล่งภูเขาเนี่ยนะมันจะไหลลงไปเลยพี่น้องทะเลโตเลสาบมันพุ่นละเออลงไปไหลลงไปพุ่นละโตเลสาบเลยนะอืมไหลลงไปแน่นอนลงโตเลสาบอืมจากน้ำจากโตเลสาบพุ่นมันก็ไหลพาพุ่นกรุงพนมเปญเลยพุ่นนะสิ่งที่ตามมาก็โรคระบาดแล้วพี่น้องนะเชื้อโรคมันก็จะไปตามน้ำครับเอาอีหลีถ้าเบิ่งนะพี่น้องเด้อ <laughs> แต่ค่อยเบิ่งบ่เกิน สามสี่ เดือนอืมโรคระบาดใหญ่เลยล่ะเขมรน่ะนะเตรียมรับตำรวจตามชายแดนประเทศไทยมันสิแห่เข้ามาจากด่านแตกแท้นะเผลอๆสิหนักก็หนักก็ช่วงที่ปะทะกับไทยอีกนะเพราะโรคระบาดมันไปทั่วพี่น้องมันไปทั่วนะอือแล้วอีแหลงอีกาสู้ที่มันมาจิกมากินตามซากตามศพเนี่ยมันมีแต่สิ่งสกปรกทั้งนั้นมันบ่ไปกินน้ำบ่ไปตามแหล่งน้ำดินะนี่แหละพี่น้องนะมันปล่อยถิ่มเลยปล่อยถิ่มไปแบบโอ้ยนะต่อไปจะหนักกว่านี้ทีนี้ถ้าเบิ่งได้ไปหน่อยเออเออนะโรคระบาดไงที่ตามมา <laughs> บ่เกิน สามสี่ เดือนทีนี้อืมนะ ไปบัดนี้ไป <laughs> ไปได้ยินข่าวอย่างนี้พี่น้องนะ แต่บ่ประกาศแต่บ่การันตีว่าเป็นเป็นข่าวจริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเด้อ นะไปเห็นอยู่ตามสื่อต่างๆเขาอาจจะไม่เห็นเพื่อความสนุกแล้วว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงก็เป็นไปได้พี่น้องนะ ทหารเขมรที่มันไปยึดปราสาทอยู่ในปราสาทตาควายนั่นที่มันไปตั้งบังเกอร์อยู่ในปราสาทตาควายตอนนี้หิวโซพี่น้อง <laughs> หิวโซบ่มีอาหารการกินบ่มีแนวสิกิน นะเพราะว่าบ่บ่มีผู้มาส่งให้พี่น้อง มันบ่มีผู้มาส่งให้ <laughs> อืม ตอนนี้คือออกมายืนฮ้องอยู่ หน้าประตูปราสาทฮ้องให้ทหารไทยก็ไปซอยเหลือพี่น้องหิวบ่ได้กินข้าวกินน้ำมาหลายมื้อแล้วบ่มีผู้มาส่ง <laughs> สิออกมาก็ออกมาบ่ได้พี่น้อง นะ เพราะว่าย่านเจ้าของเหยียบ เหยียบกับ <laughs> เหยียบกับเจ้าของที่ไปวางไว้พี่น้องจักว่าวางไว้ไสอืมบักวางไว้มันก็ตุยไปแล้ว อืม บักบ่ทันตุยนั่นบ่ได้วางมันวางก็จำบ่ได้เพราะว่ามันช่วงสุลหุบ <laughs> ไอ้ว่าฮ้องอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้องนะน้ำข้าวน้ำบ่ได้กิน <laughs> มึงสมมึงบ่แม่นบ่ นะถ้าเป็นเรื่องจริงนะพี่น้อง อย่าไปซอยเหลือเด้อพี่น้องทหารไทยอย่าไปซอยเหลือนะเฮ้ย นั่งเบิ่งมันอยู่หั่นน่ะอีเด้ นะมันหิวมันอดหิวบ่ได้ มันทนความหิวบ่ได้ให้มันออกมาเอง นะมันออกมารอดก็คือรอด ออกมาบ่รอดมันไปเหยียบกับระเบิดตุยก็ตามหัวมันนะเอากล้องไปตั้งไว้ นะกล้องไปตั้งไว้ถ่ายไว้บ่อึดดอกกล้องนั่นน่ะ <laughs> อืม เฮาบ่ต้องไปซอยเหลือมันนะ เดี๋ยวมันสิพอมาฮอด มือเฮาแล้วมันก็สิหาว่าเฮาเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้กับมัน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 มีหลากหลาย พวกหมู่นี้นะเอออย่าไปเชื่อใจมัน นะอย่าไปเชื่อใจมันเป็นเด็ดขาดเลยนะห้ามเชื่อใจมันห้ามไปให้ความช่วยเหลือมันอีก เออ เห็นว่าที่ไอ้สองคนที่ส่งกลับไปน่ะที่เป็นเชลยศึกน่ะพอกลับข้ามด่านไปตอนนั้นล่ะโอ้ยมันใส่ไฟคนไทย เห็นบ่ เออ บ่ต้องไปให้ความช่วยเหลือบ่ให้ความช่วยเหลือ <laughs> ถ้ามันติดกับมันอยู่หั่นล่ะนะมันจะตุยมันตุยอยู่หั่นนะเออถ้ามันเก่งกับมันลุย ดงกลับ <laughs> กลับบึ้มมันออกมานะถ้ามันรอดก็ถือว่าโชคดีดวงดีละอืมนั่นบ่หั่น นะเขาจะไปเก็บไปกู้เพื่อจะไปซอยเหลือมันเฮ็ดหยัง นะปล่อยมันอยู่หั่นมันอยากได้อะ แต่มันเฝ้ามันเป็นผีเฝ้าปราสาทตาควายอยู่หั่นน่ะ นะ <laughs> เออสมมึงบ่บาดเนี่ย <laughs> สมมึงบ่นะอืม เอาให้มันอยู่หั่นพี่น้องให้มันอยู่หั่น <laughs> นะให้มันแม่นอีหลีให้มันอยู่หั่นพี่น้องมันแม่นอีหลีปล่อยมันอยู่หั่นอืม นะมันยังได้หลายมันอยู่หั่น เป็นผีเฝ้าอยู่หั่นน่ะ <laughs> นี่คนมันตุยยามใดบ่มันได้ เก็บกู้ระเบิดกับจะไปเก็บซากออกดี <laughs> เนี่ย นี่แหละพี่น้องนะ มันมันเข้ามารบเพื่ออุดมการณ์แบบใดสักนิดนะ <laughs> เข้ามารบเพื่ออุดมการณ์แบบใดของพวกมันเนาะ เออ โอ้นะ แต่มันก็คือว่านั่นแหละพี่น้องนะเพราะว่ามันถืกล้างสมองมามันถืกล้างสมองมาคนมันมันถืกล้างสมองมาแล้วอืม มึงจะหลั่งไหลกลับอย่างพี่น้องหลั่งไหลกลับผู้นำท่านผู้นำก็บอกให้หลั่งไหลเขาก็พากันกลับ อืม บัดนี้เขาไปเห็นอยู่ตาม ตามข่าวพี่น้องนะตามข่าวตามสื่อต่างๆมันมันมีออกมาเห็นเรื่อยๆหรอก ตามศูนย์อพยพพี่น้องนะ โอ้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู้กันกินพี่น้องนะภาชนะหรือว่าแนวจะไปใส่นั่นนะ นะถังจักว่าถังสีจักว่า ขันตักน้ำจักว่าโอ้ยเนาะถุงพลาสติกอิหยังนะ ซุมมาเฮ็ดแจกกันนะที่เตรียมมาแน่นอนแม่นบ่ <laughs> ซุมพ่อครัวแม่ครัวกับเมียนั่นนะเออเอามาแจกกันแม่แม่นบ่ล่ะเออก็รู้รู้อยู่แล้วว่าคนมันอพยพมามันมาปัจจุบันทันด่วนมันหยิบสิ่งของบ่ได้เนาะแม่นบ่ เออเจ้าของเฮ็ดมาเฮ็ดแนวที่แจกอย่างดีเลยแม่กองภาชนะที่สิใส่อาหารนั่นมาเอามาแล้วนี่ นะ โอ้ยนี่ล่ะพี่น้องมันแตกต่างกันหลายครับประเทศไทยเฮาแตกต่างกันหลายพี่น้อง นะแตกต่างกันแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย นะโชคดีแล้วที่เขาได้เกิดเป็นคนไทยพี่น้องโชคดีที่สุดนะ อย่างน้อยๆก็ เขาได้เห็นความสามัคคีพี่น้อง เขาได้เห็นความสามัคคี นะเขาได้เห็นความสามัคคีกันของคนไทย แล้วเขาก็ได้เห็นคนไทยนะรู้จักแบ่งแยกว่าได้น้ำเน่าได้น้ำเสีย นะในช่วงนี้แหละพี่น้องช่วงเกิดวิกฤตช่วงเกิดการปะทะกันนี่แหละ อืมเขาได้เห็นเลย คนไทยจะได้หู้เลยว่าอันไหนของดีอันไหนของบ่ดี นะคนไทยคือกันน้องคนไทยคือกันนี่แหละพี่น้องอืม แล้วที่มันหนีคนนั้นคือความสามัคคีพี่น้องความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพี่น้องนะ คันสามัคคีกันพี่น้องคันสามัคคีกันอยู่แบบนี้พี่น้องนะมันบ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังเฮาได้ดอก <laughs> ทีนี้ นะบ่มีประเทศใดเฮ็ดหยังเฮาได้บ่มีรอบๆข้างๆนี่มันบ่เฮ็ดหยังหมู่เฮาบ่ได้เพราะว่าหมู่เฮาสามัคคีกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพี่น้อง นะ แล้วไปเป็นกำลังใจให้ครับ ทหารกล้าทุกๆนายพี่น้องเนาะที่เป็นทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวหน้าหน้าแนว อืมก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุณคุ้มครองปกปักรักษาพี่น้องเนาะ ให้อยู่รอดปลอดภัยนะเสร็จภารกิจไก่กลับมาหาลูกหาเมียโดยปลอดภัยเนาะ บ่อยากให้มีการสูญเสียพี่น้องนะ บ่อยากให้มีการสูญเสีย ถึงแม้ว่าจะได้รับการดูแลดีแต่เขาก็บ่อยากให้มันสูญเสียพี่น้องนะ อืม แต่ว่าบางเทีมันก็เรียกเลี่ยงบ่ได้คือเห็นนั่นแหละพี่น้องนะเพราะว่ามันเป็นการสู้รบกัน จังได๋เขาบอกขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะจังได๋ก็ขอเป็นกำลังใจให้ได้ก็ดีกว่าเขมรอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> โอ้เนาะพี่น้องไปเห็นแล้วน่าสลดหดหู่อีหลีนะ น่าสลดหดหู่พี่น้อง เออบัดนี้ไปเห็นนั่น คลิปคลิปนึงพี่น้อง เต็มหมู่บ้านเลยพี่น้องนะออกมาไต่เทียนหน้าบ้านนะเอาเทียนมาตั้งไต่หน้าบ้านหน้าบ้านพร้อมกับขันน้ำขันหยัง นะนั่นแสดงว่า <laughs> คนเห็นมีหลายคอมเมนต์บอกว่านั่นเขาเอื้อนวิญญาณให้กลับบ้านพี่น้องกลับไปบ้านไปเฮียนเขา โอ้ครับว่าจะสั่นมันบ่หน่อยแล้วพี่น้องนะ ติดเฮียนหลังเลยนะพวกที่มันลบกันนะเออ บ่ได้กลับบ้านพี่น้องออกมาเว้าก็บ่ได้ คนเส้นที่จับ <laughs> คนเส้นที่จับเอ้ยนั่นนะ อันตรายพี่น้องอันตรายอันตรายนะเอา จังใดจังใดเขาก็บ่ขออยากให้มันเกิดขึ้นอีกพี่น้องนะ เอามึงสมมึงบ่บัดนี้แม่นบ่ <laughs> อืมเพิ่นสิว่าคิดว่าคนไทยบ่กล้าเฮ็ดเพิ่นนั่นตัวแม่นบ่ล่ะบ่ขู่บ่บ่ตะกี้ มิดซุมื้อนี้เห็นบ่เงียบบ่มีมื้อใดออกมาขู่ แต่ก่อนออกมาเฮ็ดโซเชียลขู่ทำไทยนี่โอ้ยขู่ทหารไทยนะขู่อยู่แก่นั่นขู่อยู่แก่นี่ เห็นเขาบ่เฮ็ดเห็นเขาใจเย็นเห็นเขาบ่เฮ็ดเออ เพิ่นก็จะว่าเพิ่นย้านเขาย้านเพิ่นนั่นตัว <laughs> แบกอภิกีก็เก่ามา <laughs> โอ้ย เมื่อเขาได้ย้อนไข่ได้ทั้งนี้เกียบเพราะเป็นหยังบ่เน่าขับผู้อยู่ <laughs> เฮ้ย เด่นใหญ่เกินเบอร์เอาพี่น้องสุดท้ายนี่ขอให้พี่น้องมีความสุขพี่น้องนะอายุดีกินแซ่บจะไม่พอกับไม่พี่น้องจะพอไม่สบายดีพี่น้องสบายดี สวัสดีครับพอกับไม่พี่น้องติดตามข่าวๆไปนำกัน